สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกพี่ FC ทุกท่านนะคะคลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนไปขายมันนะคะ ขายมันสำปะหลังที่บ้านหนองดินดำนะคะอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะคะ ถ้าพูดผิดหรือว่าอะไรผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ดูอ้อยนะคะกำลังสูงเลยนะคะ เพียงรถอีแตนเลยนะคะ อ้อยนะคะ ถนนก็จะลุกลางไปนิดนึงนะคะ รอการปรับปรุงนะคะ รถอีแตนหนักมันนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณสักเกือบ2 ตันได้มั้งคะเนี่ยรถอีแตน มันเนี่ย ใส่รถอีแตนออกไปนะคะ ไปขายที่บ้านหนองดินดำระยะทางก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณสักเกือบ10 กิโลได้มั้งคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ตรงนี้วิวสวยธรรมชาติดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ ดูอ้อยนะคะ เขียวงามมากเลยค่ะ อ้อย เนี่ย เบื้องขวามือเราจะเป็นหนองน้ำนะคะ หนองน้ำมีปลา มีอะไรปล่อยลงเนี่ยค่ะ นะคะ หนองน้ำขุดหนองน้ำขุดบ่อขุดสระไว้ ขังน้ำไว้เพื่อใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ ถนนก็ใกล้จะหวิดนะคะ อันนี้ก็เป็นทางคอนกรีตเลยแล้วนะคะ ข้างทางก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ก็ต้นข้าวก็ออกเยอะแล้วนะคะ อันนี้ข้าวเพิ่นจะฝายเอานะคะ ขังน้ำใส่กันหญ้าไม่ให้หญ้าเกิดนะคะ ถ้ามีน้ำแล้วหญ้าไม่ค่อยเกิดนะคะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นป่าอ้อย ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ข้างหน้า รถอีแตนก็หนักไปหน่อยนะคะ บืนค่ะ บืน รถอีแตนบืนนะคะ ก็วิ่งเร็วไม่ได้นะคะ รถอีแตนนะคะ ก็ไปตามสภาพนะคะ ไปตามสภาพของรถ นะคะ นี่ก็จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วนะคะ เข้าตัวหมู่บ้านเลย นี่เราก็นั่งรถไปขายมันกันนะคะ รถอีแตนไปขายมันค่ะ บรรยากาศถนนไปขายมัน ต้องขออภัยนะคะ พอดีภาพจะเป็นขยุกขยิกหน่อยเนาะค่ะพอดีขับรถนั่งรถอีแตนนะคะ นั่งรถอีแตนก็พอดีภาพก็จะเป็นขยุกขยิกขยุกขยิกนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ถึงรถอีแตนนะคะ โทางเลี้ยวนะคะ เป็นทางเลี้ยว ทางแยกนะคะ ต้องมองก่อนนะคะ ถ้าภาพสูงหน่อยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ตามถนนนี่จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ออกไปสู่หมู่บ้านนะคะ อันนี้จะเป็นถนนลาดยางเป็นถนนใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะ แต่นี้ตีก็อยู่ข้างบนรถอีแตนนะคะ <laughs> อยู่ข้างบนรถอีแตนนั่งมันไปขายมันนะคะ นั่งมันไปขายมันนะคะ นั่งมันขี่รถอีแตนไปขายมันนะคะทุกคน <laughs> นะคะ ก็คนก็กำลังเกียมลงไฮ่ลงนาเยอะแล้วนะคะ นะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้โหสวยงามมากนะคะวิวข้างบนนี้นะคะ นะคะ วิวสวยงามมากวิวตามข้างทางไปขายมันนะคะ อันนี้จะเป็นทางหลวงหรือว่าทางเส้นนี้จะออกไปถึงขอนแก่นได้เลยนะคะ ทางเส้นนี้นะคะ แล้วก็เพิ่นไถนาฝายข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย คนก็ลงไฮ่ลงนากันเยอะแยะนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงทำไร่ทำนาเนาะก็ทั้งฝายข้าวทั้งตกกล้าดำนาก็มีแล้วนะคะ บางคนก็ดำนาแล้วนะคะ ข้าวก็งามแล้ว ข้าวขึ้นสูงเลยนะ บางที่ก็เป็นคืบบางที่ก็แค่เป็นศอกเลยนะคะ นะคะ ทุ่งนาเป็นขั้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 นเลยนะคะ สวยงามนะคะ ถนนลาดยางเพิ่งทำเสร็จนะคะ ถนนลาดยางเพิ่งทำเสร็จ สวยงามมากเลยค่ะ สะอาดงามตามากๆเลยนะคะ นี่เราก็เข้าเขตหมู่บ้านดอนเคงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางที่เราจะไปขายมันก็คือทางไปโรงเรียนนะคะ ทางไปโรงเรียนบ้านดอนเคงนะคะ ก็ลัดออกไปหลายๆทางนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีตนะคะ นี่จะเป็นทางเข้าเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นทางคอนกรีตนะคะ ตรงนี้ จะเป็นทางคอนกรีตไปโอ้กำลังดูสิคะรถไถนะคะ พ่วงรถไถหรือเปล่าคะนั่นน่ะ ทางนี้ก็จะเป็นกระดุกกระดิกหน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เพราะว่าเป็นทางคอนกรีตอาจจะเต้นดึงๆดังๆนะคะ ภาพอาจจะเคลื่อนไหว ทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านลายตา ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านดอนเค็งนะคะอันนี้ นี่จะเป็นถนนนะคะ ถนนตัดผ่านนะคะ ถนนตัดผ่านไป หาหรือว่าไปสู่หมู่บ้านดอนเคงนะคะ ก็โอ้โหนี่ก็จุดนี้ก็จะเป็นลาดยางนะคะ จุดนี้จะเป็นลาดยางไปแต่ว่าทางจะแคบนิดนึงนะคะ ตรงนี้แต่ว่าเป็นลาดยางสะดวกสบายนะคะ บรรยากาศนะคะ เราไปขายมันกันค่ะ ป่าถนนไปขายมันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถนนเขาเพิ่งทำเสร็จนะคะในเขียนไว้เลยว่า อะไร ก่อสร้างอะไรนี่แหละค่ะข้างหน้าเป็นทางก่อสร้างหรือเปล่านะคะ ทำได้สวยงามมากๆเลยนะคะเพราะว่าถนนเพิ่งทำเสร็จ ลายอะไร ขีดไว้ชัดเจนเลยนะคะ ถนนก็มีหมู่บ้านห่างๆนะคะ มีบ้านอยู่ห่างๆนะคะ ตรงนี้จะส่วนมากจะเห็นเป็นป่านะคะ สวยมาก เห็นภูเขาด้วยข้างหน้าจะเป็นภูเขา ถนนโอ้โหสวยมากๆเลยถนนสวยมากๆค่ะ สักพักหนึ่งก็จะถึงแล้วนะคะก็จะถึง ที่ขายมันแล้ว วิวสวยมากๆเลยบรรยากาศดีดีแถมติดภูเขาด้วยนะคะดูสิคะสวยงามมากๆเลยสวยงามจริงๆเลยค่ะข้างหน้าก็เป็นลานมันแล้วนะคะข้างหน้าก็เป็นลานมันก็จะเข้าไปขายมันกันนะคะภูเขาติดเลยนะคะภูเขาถนนสวยงามมากเลยค่ะถนนขวามือเราก็จะเป็นลานมันแล้วนะคะนี่เราก็มาถึงที่ขายมันกันแล้วนะคะค่ะก็ถึงลานมันแล้วเราก็เข้ามาขายมันกันเลยจ้าจ้ะทางเข้ามาฝนตกก็ยากๆนิดนึงนะคะก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูวิธีการเอามันลงนะคะโอเคค่ะถึงแล้วนะคะก็ลงนะคะ